เพื่อนๆรู้หรือไม่การรับประทานข่าได้ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างที่หลายคนคิดไม่ถึงเลยทีเดียว มีอะไรกันบ้าง ไปดูครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY การใช้ข่าเป็นเครื่องเทศที่คนไทยนิยมใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณครับ ว่ากันว่านิยมใช้มากกว่าขิงด้วยซ้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าข่าปลูกง่าย ขึ้นง่าย ทนทาน ไม่ต้องมีการดูแลรักษาอะไรมากนัก มีอายุที่ยืนยาว เราสามารถขุดขึ้นมากินได้ตลอดทั้งปี ดังนั้นคนไทยจึงมีการกินและใช้ข่าในรูปแบบที่หลากหลายครับ ตั้งแต่ทำเป็นเครื่องเทศดับกลิ่นคาว โดยใช้หัวข่าใส่ลงไปในน้ำต้มยำ ต้มข่า ต้มแซ่บ ใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยว เครื่องแกง น้ำพริกต่างๆ นอกจากนี้เรายังกินหน่อข่า ดอกข่า เป็นผักแกม ใส่ในข้าวยำของคนในภาคใต้ ในทางยาข่ามีรสชาติเผ็ด มีน้ำมันหอมระเหย มีกลิ่นหอมฉุนแรง คนไทยใช้ข่าเป็นยารักษาอาการเจ็บป่วยในแทบทุกระบบของร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น ดีต่อระบบทางเดินอาหาร น้ำมันหอมระเหยจากข่าจะช่วยในการขับลมได้ดี นอกจากนี้ยังมีสารบางชนิดครับ ซึ่งมีอยู่ในข่าช่วยในการยับยั้งการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร รวมถึงช่วยในการยับยั้งเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของอุจจาระร่วงได้ ประโยชน์ข้อต่อมา ดีต่อระบบย่อยอาหาร ข่ามีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ลดอาการแน่นจุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะอาหารมากเกินไป ประโยชน์ข้อที่สาม ดีต่อระบบลำไส้ เพียงใช้เหง้าแก่ของข่ายาวประมาณหนึ่งนิ้วตำให้ละเอียดครับ แล้วเติมน้ำปูนใสลงไปสองแก้ว นำมาดื่มครั้งละครึ่งแก้ว หลังอาหารวันละสามเวลา จะช่วยในการขับลมในลำไส้ แก้อาการปวดบิด ปวดมวนท้อง และอาการท้องเดินได้ ไม่เพียงเท่านั้น นอกจากจะนำข่ามาใช้ในการบริโภคแล้ว ยังสามารถนำเอาข่ามาทำเป็นสเปรย์ข่า เพื่อใช้ฉีดพ่นยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา แบคทีเรีย และลดกลิ่นอับ ทั้งยังไปช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่เท้า ทำให้เท้ามีสุขภาพที่ดี สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อข่ามาแล้ว รับประทานไม่หมด เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ครับ แต่ควรล้างทำความสะอาดให้ดีซะก่อน ในส่วนที่เป็นดินที่เป็นหัวอยู่ใต้ดิน เราก็ล้างเอาดินออกให้สะอาดครับ ผึ่งจนแห้ง บรรจุในถุงพลาสติก และแช่ในตู้เย็น เก็บไว้ได้นาน แล้วสำหรับเพื่อนๆ ชอบรับประทานข่าบ้างหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก สวัสดีครับ